สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวเน็ตสงสัยถามธรรมนัสมาทำอะไรกลางดึกหลังเพลิงสงบหลังจากที่เมื่อวานได้เกิดเหตุระเบิดภายในโรงงานที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการส่งผลให้มีไฟลุกไหม้อย่างหนักมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตและบ้านเรือนเสียหายเป็นวงกว้างแต่ก็ไม่วายเกิดดราม่าขึ้นเป็นระยะไม่ว่าจะเป็นดราม่าการเดินหนีนักข่าวการทำฝนหลวงและการจัดการที่ล่าช้าของภาครัฐรวมไปถึงการถามหานายกอบจ.จังหวัดสมุทรปราการที่ไม่มาลงพื้นที่แสดงความห่วงใยในการให้กำลังใจเจ้าหน้าที่หรือช่วยเหลือเรื่องที่เกิดขึ้นโดยเรื่องที่เป็นประเด็นมากที่สุดในตอนนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่ลงพื้นที่เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาหลังจากเจ้าหน้าที่ควบคุมเพลิงอย่างหนักทั้งวันโดยพบว่ามีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บหลายรายและเสียชีวิต1รายทำเอาโลกออนไลน์ร้อนระอุกันเลยทีเดียวซึ่งเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมเพจเฟซนักการเมืองไทยความยุติธรรมไม่มีจริงได้เผยแพร่ข้อความระบุว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเข้าพื้นที่คำถามคือมาทำอะไรครับพร้อมลงภาพระหว่างการทำงานทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์พร้อมทั้งแนบภาพและคลิปขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากำลังเดินตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดเหตุโดยพบว่าขณะที่มารับร้อยเอกธรรมนัสนั้นมีข้าราชการและทีมงานอยู่หลายคนด้วยกันซึ่งเพจดังกล่าวได้เขียนวิพากษ์วิจารณ์ถึงประเด็นนี้อย่างดุเดือดทำให้โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปมากกว่า 9.9 พันครั้งและมีผู้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นอีกกว่า 1.3 พันข้อความซึ่งส่วนใหญ่ล้วนแสดงความคิดเห็นไปในแนวทางเดียวกันว่ามาทำไมซึ่งนอกจากชาวเน็ตใน Facebook ที่ไม่พอใจการกระทำดังกล่าวแล้วชาวเน็ตใน Twitter ก็ไม่พอใจในการกระทำดังกล่าวด้วยเช่นกันด้านป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อมผู้จัดคอนเสิร์ตและเทศกาลดนตรีระดับประเทศก็ได้ออกมาพูดถึงกรณีดังกล่าวด้วยเช่นกันว่าเวลาทีม PR ของบริษัทมาขอให้ตนถ่ายภาพเขามักจะให้แสดงท่าทางเหมือนคนทำงานชี้นู่นชี้นี่ในตอนนั้นตนก็ขำเพราะเวลาทำงานจริงไม่มีใครทำแบบนั้นพอได้มาเห็นชุดภาพของร้อยเอกธรรมนัสตนจึงเข้าใจในสิ่งที่ช่างภาพเคยบอกทำเอาชาวเน็ตถูกใจและแชร์ออกไปกว่า 7.5 หมื่นครั้งเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ